ทำอบจลำพูน เหมือนกับว่าเป็นรูทีนที่เขาจะ
เหมือนเดิม จะแจ้งกำหนดการในช่วงวันที่ 12 13 14 15 นะฮะ เดี๋ยวขอทุกคนเตรียมว่าเราจะไป หาชุมชนหรือว่าจะไปหาอะไรในช่วงไหนนะครับ แบบสุดเลย
ประชุมด้วยในวันนี้นะครับ ซึ่งนะครับสาระสำคัญนะครับในวันนี้นะครับเลือกตั้งนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจและมีส่วนร่วมนะครับในกระบวนที่อันเกิดจากการเข้าใจผิดนะครับในสาระสำคัญของกฎหมายนะครับจึงเป็นที่มาที่มานะครับได้ กล่าวเปิดการประชุมนะครับโดย Zoom Cloud Meeting การเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่นะครับโดยท่านผอ.นพดลสุยะแล้วนะครับจะมีการบรรยายความรู้หลังจากนั้นครับก็จะมีในส่วนของการบรรยายอีกหัวข้อหนึ่งนะครับคือในเรื่องของนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจาก ผู้ตรวจการในการนี้นะครับผมจะขออนุญาตแนะนำนะครับในส่วนของผู้ตรวจการนะครับที่มา ท่านที่3ครับท่านอัครพลขันธ์ท่านใดนะครับมีคำถามอยากจะถามวิทยากรนะครับทางทีมงานนะครับทุกแห่งนะครับในจังหวัดเชียงใหม่นะครับทุกเขตด้วยนะครับถ้าท่านใดนะครับมีข้อสอบถาม
เทศบาลนครเชียงใหม่พร้อมหรือยังครับ ท่านประธานกกตเทศบาล ท่านกกตเทศบาล ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาล ผู้สมัครรับเลือกตั้งนายผู้เข้าร่วมประชุมสัมมนาในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2568 ซึ่ง
ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดเชียงใหม่ทั้ง7ท่านนะครับท่านกรรมการการเลือกตั้งประจำเลือกตั้ง